สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแคมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเรื่องจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่าอ๋องกับพี่ปอมนะครับ ก็ทะเลาะกันนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอ๋องก็สบายดี <laughs>
หลอกเล่น ไม่ได้เป็นไร โอ้ยร้องเพลงเศร้าไม่ได้เลยใช่ไหมฮะร้องนี่ร้องเพลงเศร้าไม่ได้เลย จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา
เฮ้ย
ทำไมเธอไม่มา ไม่ได้เป็นอะไร เอ้ยลืมบอกว่าเป็นคน คือปอมเป็นคนชอบร้องเพลงเศร้ามากอ๋องจะรู้อ๋องจะรู้ คือปอมเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้า ชอบร้องเพลงเศร้า
เป็นคนโลกส่วนตัวสูง
แล้วพอ ไม่โลกส่วนตัวสูงเป็นคนเฮฮานี่แหละ แต่พอร้องเพลงเศร้าแล้วมันจะแบบ มันจะเข้าไปอยู่ในในนั้นไงนึกออกไหมมันมันอินมันอินมันอิน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปเดินห้าง มีคนไลน์มาเต็มโทรมาหาเต็มเลยเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไร
เฮ้ยเราก็เฮ้ย เป็นอะไรวะ ไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะกัน
แล้ว แล้วตอนเดินเซ็นทรัลนะครับมีน้อง มีน้องบอกว่า เนี่ยพี่อ๋องพี่ปอมทะเลาะกันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดูดู
ไม่ได้ทะเลาะกัน
อ๋องก็เดินอยู่นะอ๋องก็คิดเฮ้ย อะไรวะ ทะเลาะอะไรกันวะ
เออ ไม่ได้ทะเลาะกัน
หืมร้องเพลงไม่บอกไม่บอกเลย เพราะว่าพอดีไปเซ็นทรัลครับ ไปเดินซื้อของอื้อหืออยู่คนเดียวร้องเพลงเศร้าเลย
ก็ตอนแรกวันนี้หาเพลงร้อง วันนี้หาเพลงร้องเพิ่งตื่นนอน แล้วก็เพลงอะไรไม่ได้ร้องไม่ได้สักทีเสียงมันยังไม่ได้ไงก็เลยร้องเพลงเบาๆคอๆไปนะครับ นะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับที่ทำให้ใครคิดว่า ใช่ดูว่า
เดี๋ยวเราจะร้องเพลง
ไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงปลอบใจนะครับ
ฮะ ไอ้
ร้องเพลงเกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันจะอยู่ในกรุง
ไม่ได้ทะเลาะกันบ้าไงไม่ทะเลาะกันหรอกคู่เนี้ย มันจะมาทะเลาะกันได้ยังไงบ้าบอขนาดนี้ ไม่ทะเลาะกันครับอ๋องไปกลับบ้านไปหาแม่แป๊บเดียวเนาะกลับบ้านไปหาแม่แป๊บเดียวเอง
ครับ ครับ แล้วก็รายการวูดดี้นะครับที่ไม่ที่ไม่ได้ไปเพราะเพราะว่าติดธุระด่วน
เพราะว่า เพราะว่าพ่อกับแม่ของเราน่ารักมากแล้วฮะ
ลิ้นพันกัน
ไปจีนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยในคลิปอ๋องนะครับ ไปจีนไปเที่ยวจีน และสัญญากับลูกปอมนะฮะ
เวลา
ว่าไม่เป็นไรว่าจะกลับมาทันนะแล้วทีนี้ผมก็บอกพ่อกับแม่ไปแล้วว่าพ่อกับแม่เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องมีรายการอะไรอะ
อืม ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุยอะไรอะของวูดดี้นะนะครับ ตอนเช้านะครับอะไรเงี้ยแม่มาทันใช่ไหมแม่มาทันแล้วทีนี้มันเกิดเหตุการณ์เครื่องบินมัน delay ไงเครื่องบินมัน delay จากจีนอะมันก็เลยมามาไทยไม่ทันแม่ก็เลยกลับมามาที่ไทยไม่ทันนะครับผมผมก็เลยไม่ได้ไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ
สมน้ำหน้า
วันที่ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสามนะครับผมเราไปเจอกันที่วัดหัวลำโพงนะครับผม
เวลา
ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เวลาสี่โมงเย็นนะฮะ
โอเคครับ ไปแล้วครับ
ไปก่อนเลยก็ได้นะครับบ่ายสามสามบ่ายสามครึ่งอะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะครับผมใครที่คิดถึงเขาอ่ะมาหาก็ได้นะ
โอเค อ่า
ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไม่ได้ทะเลาะกันนะนี่ดูดู
อ่า
ไปแล้วครับบ๊ายบาย